อ่ะโอ้ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตามเช้าเช้า เรากินข้าวยัง
อืมแล้วครับ
กินแล้ว กินข้าวตั้งแต่สองโมงเลย หนึ่งโมงอ่ะ นั่น นี่ครับสวัสดีครับจันชู ครับเอ๊ะกินข้าวยังครับ กินแล้วกินข้าวเช้าจังเลยเนาะ
ได้กินข้าวยัง
กินแล้ว เอ้า แล้วนี่ช่างมาจากไหนนี่ ช่างนี่แทงรูเป็นไหม <laughs> โอ้ ช่างเนี้ยแทงรูเป็นไหม อันนี้ครับโอ้ พอดีเราได้น้องใหม่มาครับ น้องใหม่ เอส เค เอส เค ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ห้า <laughs> พูดไปเนาะ เอส เค ศูนย์สี่ห้า ครับ อาร์มพิเศษ โอ้แจ๋วเลย สวยงามครับ สวยงาม ตามสภาพสวยงามไปตามท้องเรื่อง อ ดูจากคลิปเสียแล้วเสียไอ้ดูจากคลิปแล้วเจ้าของเขาบอกว่า อะไรนะเจ้าของเขาบอกว่า ไอ เอา เอาอะไรเอา สามสิบคันมาเทียบกับคันนี้คันนี้สวยสุด ดูดูดูคลิปนะครับผมดูคลิป ดูคลิปเสียเสียเสียตินนะ ดูคลิปรถดำสวยจารัตนะ เขาบอกว่าสามสิบคันมาเทียบนี่คันนี้สวยสุดเขาว่างั้น นี่ก็สวยสวยสวยตามสภาพของเขาจริงๆแหละครับ ก็เอามา แต่งเติมนิดหน่อย เอามาแต่งเติมนิดหน่อย นี่ครับ แจ๋วเลย เอส เค ศูนย์สี่ห้า อาร์มพิเศษ แต่เสียเขาบอกว่ามันกระดกนะ บอกว่าอาร์มพิเศษมันกระดก ก็ เพิ่งเอามาครับรถคันนี้ เอามาจากกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ ทุนตรามหาดิรก นี่แหละครับ แหน่ รอยเลอร์แคเรียไม่มีแตกครับ โอ้ได้ดินมาจากกรุงเทพเลย
ปกติเขาให้เชื่อมแต่น็อตนะ เชื่อมกันน็อตบี้
อาร์มพิเศษ
แค่ไม่ใช่เชื่อมแค่แบบว่าแท็กไว้เฉย
อาร์มพิเศษอาร์มอาร์มมันจะยาว อาร์มมันจะยาว
พอเราถอด
แต่ก็ยังว่าเลยเนาะถ้ามือไม่นิ่มมันก็กระดกนะ เพราะของมันอาร์มมันจะไม่ยาวนะ นี่ก็จะอาร์มมันยาวหน่อย เอามาแต่งเติมนิดหน่อยครับ เอามาแต่งเอามาเติมเสริมแต่งไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งเนาะ รถก็เหมือนกันนี่แหละครับ เอามาตรงไหนไม่ดีเราก็เติมมันแต่งมันไป เออ โอ้ดูตุ๊กตา ตุ๊กตามิชลิน โอ้ ฝาถังดูสิครับ สุดจัดเลยฝาถัง เออ
เชื่อม เชื่อมเชื่อมหรือว่าดาม
เดี๋ยวเราก็ จะไปเอาเจ้าน้องใหม่ที่อยู่บ้านเจริญสุขนี่ จะไป เข้าทำงานคาราบาว แล้วก็จะเอาน้องใหม่นี่ไปตักดินครับ จะเอาไปตักดิน ไม่รู้ว่า ได้ใครขับเนาะเหลาหรือเปล่า หรือว่าใคร นี่ครับพอดีเราได้ช่างมืออาชีพนะครับ ช่างมืออาชีพช่างมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่างมืออาชีพคือไปตัดกระเด็นใส่เจ้าของจัง <laughs> เราได้ช่างมืออาชีพมาครับ มาอยู่เนี่ยต้องต้องทำเป็นทุกอย่าง เดี๋ยวสักพักหนึ่งได้ขับแมคโครอ่ะ <laughs> โอ้ นู่น ส่วนคนนั้นก็ ตื่นเช้ามาไม่พูดจาไม่คุยกับใครล้างรถไป ไปไปติดเครื่องอุ่นเครื่องเลย ไปติดเครื่องเดี๋ยวส่งไป อ่า อันนี้ก็เราทำการตัดใส่ปีกเนาะ เมื่อวานครับออกทำงานนะพอดีห้าโมงปุ๊บฝนตกเลย ห้าโมงฝนตกเลยครับ นี่ ไอ เขาบอกว่าไปหาซื้อไอ้ roller เจ้าฮิตาชิสองร้อยอ่ะแต่ได้แมคโครมาแทน เลยไม่ได้ roller เลย เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับกับเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า น้องใหม่ของทีมงานโทหนึ่งครับ แจ๋วหรือไม่แจ๋วสวยหรือไม่สวย ยังว่าแล้วเนาะรถทำงานกรุงเทพเนาะ ก็ลักษณะนี้แหละ เดี๋ยวเราพาจันชูไปต่อภาษีครับ พาจันชูไปต่อภาษี ภาษีขาด หกล้อผมก็ขาดนะแต่ ว่าจะให้เขา เซ็นใบโอนใบแล้วก็เอาไปโอนให้มันเรียบร้อยเลย เดี๋ยวกลับกลับมาวิ่งงานกลับมาจากวิ่งงาน จะโอนให้มันเรียบร้อย นั่นเดียวครับ โอนเป็นชื่อเรา ขับมันจะได้สะดวกสบาย นั่นครับ โกดังก็จะเริ่มตีผังแล้วโกดังเริ่มตีผังเริ่ม เอาแมคโครไปขุดหลุมแล้วก็เอาเสาเข็ม ทำตอหม้อครับ ทำตอหม้อวางแผ่นเพจตัดเหล็กโอ ทำไปเรื่อยๆครับโกดังช่างคนเดียว ฮะไป เดี๋ยวเราส่งอาจารย์ชูไป ต่อภาษีครับ อ่ะไปแล้วครับผมครับกับคลิปนี้บายบายครับ